พัดลมหน้าเครื่องจะไม่มีแล้วนะครับ ช่วยให้เครื่องเนี่ยมัน smooth ขึ้นตอบสนองได้ดีขึ้นแบตก็จะเป็นยี่ห้อ FoMoCo นะครับ ใช้เป็นชนิดของ AGM นะโซนฝั่งขวาจะเป็นโซนความเย็นเรื่องของระบบแอร์นั่นเองนะครับท่อแอร์ต่างๆ ก็จะอยู่ฝั่งขวา ระบบที่ทำให้เกิดความร้อนในเรื่องของตัวเทอร์โบคู่ เรื่องของหม้อน้ำไฟหน้า Matrix LED หรือว่า Performance LED นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็น Daytime Running Light นะครับตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับ 8 ทิศทางนั่นเองนะครับ นี่ก็เดินหน้าถอยหลังให้คู่หน้านะ สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Ford by GT กอล์ฟตะวันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถด้านหลังของกอล์ฟนะ เป็นรุ่น Wildtrak 4x4 สีเทานะครับ ราคา 1,314,000 บาท มีการตกแต่งเขาเรียกว่าชุดเกราะใหม่ในรุ่น Armando นั่นเองนะครับ แบรนด์ใหม่นะ วันนี้มีนำเสนอ ปกติจะเป็น Hamer ตัวนี้เป็น Armando นะครับ ด้านหลังตัวนี้เดี๋ยวจะแนะนำกันนะครับว่าแต่งเป็นอะไรกันบ้างนะตอนนี้ Wildtrak 4x4 เดี๋ยวพาดูในเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนในรุ่นของ Next Generation ครับ อันนี้ตัวเครื่องยนต์ของตัว Wildtrak ตัวใหม่ก็ใช้เป็นเครื่อง Bi-Turbo นะครับ Bi-Turbo ตัวนี้ก็ให้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนั่นเองนะ แล้วก็ในเรื่องของพัดลมหน้าเครื่องจะไม่มีแล้วนะครับ ช่วยให้เครื่องเนี่ยมัน smooth ขึ้น ตอบสนองได้ดีขึ้น มันลื่นขึ้นนั่นเอง พอไม่มีชุดสายพานมาเกี่ยวโยงในเรื่องของ load ของกำลังเครื่องยนต์นะ ใช้เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าตัวใหม่ทำงานโดยตัวมีตัวเทอร์โมสตัทนะครับจับอุณหภูมิแล้วก็ทำงานให้อัตโนมัติ ข้อดีของเขาพอเป็นพัดลมไฟฟ้าอย่างที่บอกส่งผลถึงเครื่องยนต์ลื่นขึ้นทำงานได้ดีขึ้น ตอบสนองดีขึ้น ข้อที่2นะครับในเรื่องของการประหยัดเวลารถดีเซลส่วนใหญ่ถ้า มีพัดลมหน้าเครื่องอยู่ขับไปนานๆขับไกลๆเลยนะครับก่อนดับเครื่องต้องทำการ warm down นะเพราะกันเครื่องน็อกนั่นเองนะครับต้องติดเครื่องสตาร์ทไว้อะเดินเครื่องแล้วก็มีคนเฝ้ารถอยู่ 1 คนนะครับสตาร์ทสัก 10 นาที 15 นาทีถึงดับเครื่องได้ แต่พอเป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าในการระบายความร้อนเป็นระบบไฟฟ้าหมดถึงตรงไหนก็จอดแล้วก็ดับเครื่องได้เลย ถ้ามีอุณหภูมิเกินนะครับตัวเซ็นเซอร์มันจับได้มันก็จะระบบระบายความร้อนมันก็จะทำงานให้อัตโนมัติในเรื่องของตัวไฟฟ้านั่นเองนี่คือข้อดีที่เพิ่มขึ้นในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวแบตตัวใหม่ของรุ่น Next Generation แบตก็จะเป็นยี่ห้อ FoMoCo นะครับใช้เป็นชนิดของ AGM นะชนิด AGM แบตเตอรี่คือแบตตัวท็อปสุดที่เขาเรียกว่ามีการจ่ายไฟที่นิ่งที่เสถียรมากขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในรถไฟฟ้ารถแบรนด์หรูๆนะครับถึงจะใช้แบตชนิด AGM กันเพราะลูกหนึ่งเนี่ยมัน 12,000 13,000แล้วแต่แบรนด์เลยเป็นแบตที่แพงที่สุดและณปัจจุบันนะ ตัวนี้ก็จัดมาให้นะครับใน Ford ตัว Next Generation ก็ใส่เรียกว่าแบตของดีใส่มาให้เลยนะ เพราะว่าตัวใหม่เนี่ยระบบไฟค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับที่ใช้ก็เลยใช้เป็นแบตดีๆ แบบนี้จัดไป แล้วก็ห้องเครื่องของตัวรุ่นใหม่ ก็จะแบ่งโซนชัดเจน โซนฝั่งขวาจะเป็นโซนความเย็นเรื่องของระบบแอร์นั่นเองนะครับท่อแอร์ต่างๆ ก็จะอยู่ฝั่งขวา ระบบที่ทำให้เกิดความร้อนในเรื่องของตัวเทอร์โบคู่ เรื่องของหม้อน้ำต่างๆนะครับ มีความร้อนก็ได้แยกโซนกันชัดเจน ข้อดีที่ได้นะ แอร์ของรถ Ford ถ้ามีเพื่อนใช้อยู่ไปถามดูนะครับว่าแอร์หนาวขนาดไหนเรียกว่าเบาเบอร์หนึ่งนี่แทบจะต้องห่มผ้าห่มกันเลยนี่คือสาเหตุเพราะว่าวิศวกรของเขาออกแบบแยกไว้อย่างชัดเจนระบบทำความเย็นถึงโคตรหนาวนะครับหนาวมากเลยแล้วก็ตัวเพิ่มมาในเรื่องของจุดสังเกตฝั่งซ้ายเนี่ยแบ่งชัดเจนเปิดฝากระโปรงมาพี่เปิดฝากระโปรงมาผู้ชายผู้หญิงมองฝั่งซ้ายทีเดียวจบหม้อน้ำเนี่ยก็มีตำแหน่ง mark ชัดเจนนะครับมันจะมีสีน้ำเงินอยู่หรือว่าสังเกตง่ายๆนะตัวน้ำหล่อเย็นนะครับต้องไม่ต่ำมิลแล้วก็ไม่เกิน max หรือว่าไม่เกินจุด mark น้ำเงินนั่นเองนะครับเปิดเสร็จปุ๊บอยู่ในระดับนี้ก็ขับได้เลยเรื่องของน้ำมันเบรกใช้เป็น dot four เพราะว่ามีเรื่องของการใช้เบรก ABS ต่างๆใช้เป็นน้ำมันเบรก dot four มีจุดสังเกตที่ง่ายเหมือนกันนะตามตำแหน่ง mark แล้วก็ที่ก๊อฟชอบก็คือตัวนี้ อันนี้ชอบจริงนะที่เติมปัดน้ำฝนทำไมพี่ก๊อฟชอบอันนี้นะครับปกติมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเทลำบากเทหกเทเลอะไปหมดตอนนี้มันง่ายเลยนะครับเราอยู่ตรงนี้เราเทได้เลยนะง่ายๆเติมตลอดสามารถเติมได้ตลอดเวลานะครับลดการหกแล้วเทแล้วก็เติมได้ง่ายผู้หญิงต่างๆก็สามารถเทได้มือไม่ต้องแม่นก็เติมตรงนี้ได้นะนี่คือที่ตัวปัดน้ำฝนของเขาแล้วก็ Ford ก็จะมีเรื่องของสัญญาณไฟแจ้งเตือนตัวปัดน้ำฝนให้ด้วยนะครับมันจะเป็นสีส้ม แบบนี้ตามป้ายของปัดน้ำฝนเลยเห็นปุ๊บรู้มันขึ้นหน้าปัดถ้าตัวนั้นขึ้นนะไม่ต้องลูกค้าไม่ต้องเข้าศูนย์พี่ไม่ต้องวิ่งเข้าศูนย์เอาน้ำมาลิตรหนึ่ง 1.5 ลิตรเติมไปนะครับเดี๋ยวหายอันนี้คือเครื่องยนต์ของเขาในรุ่นของ Wildtrak 4x4 เครื่อง bi-turbo ครับ จุดต่อไปนะครับที่เปลี่ยนมากระจังหน้าตัวเดิมก็เอาออกส่วนใหญ่ก็แต่งแนวนี้แหละนะครับมันจะเป็น FORD เขาเรียกว่าแนวเป็นแนว Raptor นั่นเองนะครับ Raptor V6 ตัวนี้ก็ติดเข้ามาแล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งตัวกล้อง 360 นะก๊อฟก็ย้ายมาให้ใส่ตรงนี้นะครับติดตั้งแล้วแล้วก็เดี๋ยวมีการเซตเซ็นเซอร์เรื่องของการวิ่งก็ให้กล้องมันใช้ได้เหมือนเดิมนะตัวนี้ติดไปเลือกเป็นสีดำใส่ไฟสิวสีส้ม 3 จุดแบบนี้นะครับมันจะมี2สิวนะอันนี้สิวอักเสบสีส้มนะครับอยากได้สิวสุกก็จะเป็นไฟสีขาวเลือกได้นะจะเอาอักเสบหรือว่าสุกกันนี้เลือกกันมา มาถึงจุดต่อไปไฮไลท์ของตัวนี้อีกหนึ่งอันก็คือชุดเกราะเหล็ก Armando นั่นเองนะครับอันนี้กันชนหน้า Armando ดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแนวอวกาศหน่อยนะเหมือนหุ่นยนต์เหมือนออโตบอทนะครับถ้าใครเป็นแฟน Transformer นี้ก็ต้องเลือกเลยว่าแบบนี้จะเป็น Decepticon นะครับหรือว่าออโตบอทนั่นเองชุดของเขา ตัวแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยมันก็จะยกขึ้นยกลงได้นะครับรองรับการติด winch ไฟฟ้าตัวหูเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับมีตัวหูเกี่ยวให้เซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยพวกจุดของเขาเนี่ยก็จะมีให้ตามตำแหน่ง mark ของตัวกระจังหน้าเดิมนะครับของ Wildtrak 4x4 หูลากจูงเดิมของตัวรถก็มี 2 อัน แล้วก็มีการแข้งนะครับหม้อน้ำนะตัวนี้การหม้อน้ำแต่นี้การอ่างน้ำมันเครื่องนะครับ2จุดแบบนี้นะแล้วก็มีตีตาของแบรนด์ Armando นั่นเองสำหรับใครที่อยากได้ดีไซน์แนวนี้ Armando ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับในการใส่ชุดกันชนเหล็กด้านหน้า จุดอีกจุดหนึ่งนะครับของตัว Wildtrak 4x4 อันเนี้ยไฮไลท์ไม่พูดไม่ได้ อันนี้คือดีคือเด็ดจริงนะ ในเรื่องของ ไฟหน้า Matrix LED หรือว่า Performance LED นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็น Daytime Running Light นะครับ ซึ่งตัวชุด Matrix Daytime มันก็จะเพิ่มสว่างความสว่างได้นะครับ หรี่แสงให้อัตโนมัตินะ มีตัวจับเซ็นเซอร์ความสว่างอยู่ ตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของไฟต่ำนะครับ มันจะมีไฟต่ำมีไฟสูง มีไฟมุมกว้างนะ เวลาเลี้ยวนะครับ เลี้ยวต่างๆ ก็จะมีไฟมุมกว้างตัวนี้นะครับ ช่วยในวงเลี้ยว แล้วก็ที่เด็ดอีกตัวหนึ่งไฟสูง ไฟสูงเนี่ยเรียกว่า Matrix LED ทำไมถึงเป็น Matrix ก็คือมันจะมี dot LED ไฟ LED อยู่ในนี้นะครับ ในชุดนี้อีก 6 ดวงทำงานเปิดปิดให้อัตโนมัตินะครับ เวลามีรถแยงวิ่งสวนมานะครับ ตัวไหนมันจะไปแยงตาฝั่งนู้นทำงานคู่กับเซ็นเซอร์กล้องตัวนั้นนะครับ มันก็จะดับไฟดวงนั้นให้ ดังนั้นพี่ที่ขับอยู่แล้วนะครับ หรือมีเพื่อนที่ขับอยู่แล้วถามเขาได้เลย มันจะเหมือนกับเราขับรถรุ่นนี้แล้วเปิดไฟสูงตลอดเวลา แต่ฝั่งตรงข้ามที่วิ่งมาจะไม่เห็นเราเปิดไฟสูงนะ มันมีเซ็นเซอร์จับแล้วมันดับเป็นเฉพาะจุดให้นะครับ เท่ากับว่าเราขับออกต่างจังหวัดเนี่ยสบายๆเพลินๆ เราสูงอยู่คนเดียวแต่คนอื่นไม่รู้สึกเลยนะครับว่าเราเปิดไฟสูงอยู่ นี่อีกอันหนึ่งที่ก๊อฟชอบจริงๆนะในเรื่อง Matrix LED หรือ Performance LED ตัวใหม่ของตัว Next Generation ในตัว Wildtrak 4x4 ครับ สกู๊ปด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงฟิต มันมีหลายเขาเรียกว่าหลายสรรพสัตว์แต่หลักๆกับ3ตัวอยู่แล้วนะครับที่ให้นะ มันมีม้านะครับ มีแรด มีกระทิง ก็บอกไปหลายสรรพสัตว์ความจริงมันมีอยู่3สัตว์นี่แหละนะครับ มีม้า มีกระทิง มีแรด แล้วก็เลือกสีได้ว่าจะทำสีไหน ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่ติดเนี่ยก็จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ หรือลูกค้าที่ติดกับรถสีขาวหรือรถสีดำนะ ก็จะใช้เป็นสีแดงตัดกับตัวรถนั่นเองนะครับ แต่โดยพื้นเพทั่วไปเนี่ยประมาณ 80% จะใช้สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็อีก 20% เนี่ยก็จะใช้ตัดกัน ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่เป็นรถสีขาว รถสีดำจะใช้สีแดงตัด เพราะว่ามันจะเข้ากันนะครับ นี่คือสกู๊ปทรงฟิตใส่ไปหน้ามาดูดีขึ้นหน้ามาดูดุขึ้นแหละเหมือนคนไปทำจมูกมา แต่ในเรื่องจุดข้อเสียหรือว่าข้อควรระวัง ก็ในเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่นั่นเองนะครับ ถ้าพี่ตัวใหญ่ๆสูงอย่างก๊อฟเนี่ยนะตัวใหญ่สูงอย่างเงี้ยติดไปเหอะมันมองเห็นนะครับ แต่ถ้าไซส์เรา minimum ลงมาหน่อยนะก๊อฟไม่แนะนำให้ติดสกู๊ปมันบังทัศนวิสัยมันจะทำให้พี่ขับรถลำบากมากขึ้นนะครับ นี่คือสกู๊ปทรงฟิตที่ติดตั้งเอามาดูในจุดด้านข้างกันบ้างนะครับ ย้ายมาตัวด้านข้าง ซุ้มล้อ ใส่เป็น 6 นิ้วนะครับ แบบฟันเฟือง มันมีแบบเรียบแบบหมุดเงินแบบฟันเฟืองก็แล้วแต่ชอบถ้าให้แนะนำ ล้อล้นๆแบบนี้ที่แนะนำเลยคือหมุดเงินกับฟันเฟืองมันจะเข้ากัน มันจะส่งเสริม บุคลิกของตัวรถเนี่ยให้มันดูแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นล้อที่ไม่ได้ล้นออกมาไม่ได้เป็นออฟเซ็ตยื่นออกมาแบบนี้ใช้แบบเรียบก็ดูเข้ากันได้ดี เรียกว่าล้อซุ้มล้อแบบเรียบเนี่ยมันเน้นความหรูหราความพรีเมียมของตัวรถมากขึ้นนะครับ แบบเฟืองกับแบบหมุดเงินเนี่ยเน้นในเรื่องของความเป็นออฟโรดความสมบุกสมบันนั่นเองนะครับในการแต่ง มาดูตัวล้อบ้าง ล้อเดิม 18 ไม่เอานะครับ ใส่เป็น 20 ลบ 44 ออฟเซ็ตลบคือล้อมันยิ่งล้นออกมานะครับ มี 16 18 24 44 51 ไปจนถึง 70 นู่นแหละนะครับ แล้วแต่ว่าแบบไหนแต่ที่สวยๆที่ฮิตก็คือ 44 แบบนี้นะครับทรงมันก็จะล้นมาแบบนี้นะถามตำรวจว่าไงบ้าง ถ้ามันเล่นก็โดนนะครับ เพราะมันผิดกฎหมายแน่นอน ล้นแบบนี้ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ แต่มันก็อยู่บางด่านนะบางด่านก็ไปส่งเขาก็ถ่ายรูปเฉยๆนะครับ ขอถ่ายรูปรถสวยดีน้องนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรกัน ส่วนใหญ่รถฟอร์ดแต่งแบบนี้เยอะ ถ้ารักที่จะแต่งอ่ะก็ต้อง ตัดใจเรื่องพวกนี้ไปว่ามันจะโดนด่านไม่ด่านเขาเรียกว่าจุดวัดใจกันไปนะครับ แต่ถ้าไม่อยากให้มันโดนมินเมก็แนะนำว่าใส่ซุ้มล้อแบบนี้แหละ แล้วก็ ใช้สัก-16นะครับ-16กำลังดี อย่างเช่นซุ้มล้ออยู่นี้เนาะ-16พอยางแล้วก็มันจะเกินมาประมาณนี้นิดนึงนะครับ นิดเดียวไม่ถึงนิ้วอันนี้ไม่โดนแน่นอน ถ้าใส่-24 24ก็เกินมานิดนึงนะครับ เกินมาประมาณนี้ถ้า44มันเยอะเลย อันนี้เห็นชัดงั้นก็มี16กับ24นะครับ ให้เลือกใส่อันนั้นก็จะ safe มากขึ้น แล้วก็ส่วน ลูกค้าที่ ใส่ฟิล20 แบบนี้ไปเนี่ยรถมันจะกระด้างขึ้นนะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนของเดิม 18 นะครับ เวลา support แรงสะเทือนต่างๆ ตัวแก้มยางที่มันออกแบบไว้เนี่ยมันจะนุ่มนวลกว่านี้ ถ้าใส่เป็น 20 แบบนี้มันก็มีการกระเทือนมากขึ้นอยู่แล้ว บวกกับยางตัวนี้ที่ใช้เป็นยาง MT นะยาง mud terrain เน้นของเขาเลยชนิดยางคือวิ่งลุยออฟโรดทางดินทางโคลนต่างๆนะครับมันทำให้ขัดดีขึ้นตะกุยดีขึ้นส่งตัวส่งกำลังในเรื่องของตัวรถได้ดีมากขึ้น แต่ถ้าใช้ยางแบบนี้วิ่งในถนนปกติข้อเสียเลยนะครับ เสียง จะได้ยินอ่ะบางคนแบบเสียงวืดวืดวืดเข้ามาในรถนะครับใช้ยาง MT ต้องยอมรับธรรมชาติของมันนะว่าเสียงเข้าตัวรถมันจะเยอะ แต่ถ้าไม่อยากให้เยอะก็ใช้เป็นยาง AT นะครับใช้เป็นยาง AT แทนก็จะเสียงมันจะลดลงไปเยอะเลยนะครับ เยอะกว่ายางปกติประมาณ 20-30% แค่นั้นนะครับ ถือว่าในจุดที่รับได้นะ ถ้าก๊อฟแนะนำนะครับ อยากลายสวยๆ ใช้เป็นยาง AT ก็พอ ก็มีเบอร์ 33 เหมือนกัน มีหลายแบรนด์แล้วแต่เลือกนะครับ อันนี้ก็เป็นของ Crosslander นะ ตัว Wild Tiger นะครับ เบอร์ 33คูณ2.5 R 20 อันนี้เป็นยางแบรนด์ใหม่ ก็ลวดลายเนี่ยมันจะละม้ายคล้ายกับยางแอมนะครับเขาเรียกว่าทรงเนี้ยทรง mud terrain คล้ายๆกัน ถ้าไม่อยากแอมมันหนักยางมันแพงนะครับ ก็ใช้เป็นตัวนี้เทียบได้เรียกว่าสวยเหมือนกันคุณภาพยางก็ดีนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะจุดต่อไป ยกแล้ว ใส่ยางใหญ่แล้วล้อใหญ่แล้วที่ต้องเปลี่ยนอันนี้แนะนำนะ ต้องใส่ปีกนกปรับองศา อันนี้ลูกค้าใช้ของ Pro Fender นั่นเองนะครับ ดีไซน์ใหม่จะสังเกตว่าตัวก้านมันนะแขนมันจะยาวขึ้นกว่าตัวเดิม เหล็กมันจะมีขนาดเล็กลงแต่เน้นแขนที่ยาวขึ้นทำไมต้องแขนยาวขึ้น เพราะว่าตัวล้อของตัวรถ Wildtrak Next Generation หรือรุ่นอื่นๆเนี่ยมันกว้างขึ้นอีก 50 มิลนะครับงั้นจุด จุดปรับองศาของมันมันต้องกว้างขึ้นงั้นก็เลือกแขนแบบนี้ซึ่งสไตล์ของเมาส์การออกแบบเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัว Raptor นั่นเองนะครับแขนตัวปีกนกเนี่ยมันจะยาวขึ้นแบบนี้แล้วก็โช้ค เปลี่ยนใช้เป็น monotube นะครับ 2.0 สปริงสีแดงตัวนี้นะครับแล้วก็ลูกหมากกันโคลงของ Profender นั่นเองนะสีแดงเด่นเป็นสง่าเรียกว่าตัวนี้ใช้ชุดยก Profender เรียกแบบนี้สั้นๆก็ได้นะครับขอชุดยก Profender ครับพี่ก๊อฟก็แต่งมาแบบนี้นะครับเรียกว่าชุดเซ็ตครบหมดเลย นะนี่ทั้งหมด Wildtrak ก็ดิสเบรก4ล้อนะได้ดิสเบรก4ล้อแล้วก็ล้อแบบนี้ถ้าไม่ได้ใส่กันชนเหล็ก ปาดซุ้มแน่นอนต้องตัดซุ้มนะครับแนะนำ ถ้าใส่ชุดยกใส่ยาง oversize แล้วลูกค้าต้องเปลี่ยนกันชนข้างหน้าเป็นกันชนเหล็กด้วยยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเพื่อการปาดซุ้มถามว่าปาดซุ้มใช้ได้ไหมปาดได้แหละถ้าเลือกที่จะใช้ปาดซุ้มอ่ะพี่ปาดได้นะครับลูกค้าปาดได้แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งอยากจะเปลี่ยนชุดเหล็กไอตัวกันชนหน้าที่มันถูกปาดไปแล้วอ่ะมัน turn ไม่ได้นะของพี่มันกลายเป็นศูนย์งั้นถ้าจะเปลี่ยนใส่แบบนี้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนตั้งแต่แรกเลยนะครับของตัวกันชนหน้าเนี่ยมันจะได้มีการเรียกว่าอยู่ในชุดในการ turn มีมูลค่านะครับไม่ใช่ไปเปลี่ยนที่หลังนะ อันนี้คือ1จุดนะครับที่ก๊อฟแนะนำมาดูจุดต่อไปกัน ด้านบนก็ใช้เป็นตัว rack หลังคาดีไซน์ของ Armando นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะไม่ได้มี LED เหมือนตัว Hamer นะครับเป็นตัว Armando บรรทุกสินค้าบรรทุกของได้ปกตินะครับตามสเปคของโรงงานก็ด้านบนนะประมาณ 60-80 โลขณะวิ่งนะครับถ้าจอดนิ่งๆเนี่ยก็อยู่100 กิโลนะในตัวการบรรทุกมาบันไดข้างนะครับบันไดข้างก็เป็นของ Armando เซตหมดเลยอันนี้เป็นตัวรุ่นโรนินนะครับไฟส่องบันไดเขาจะอยู่ด้านข้างนี่นะครับ2จุดถ้าเป็น Hamer อยู่ข้างล่างใช่ไหมตัวนี้อยู่ด้านข้างนะไฟไม่เหมือนกันดีไซน์แตกต่างกันนั่นเองนะครับ มาด้านท้ายนะอันนี้ให้ดูสัดส่วนก่อนนะครับความล้นมันจะเป็นแบบนี้ถ้าใส่-44เนี่ยนะครับล้อมันจะล้นมานะประมาณนี้เลยนะครับนี่คือทรงของเขานะ-44ซุ้มล้อแบบฟันเฟือง ขนาด6นิ้ว มาดู roll bar เหล็กกัน roll bar เหล็กของ Armando ก็ดีไซน์แบบนี้เน้นอวกาศเน้นเท่เน้น robot ก็มาเลือก Armando นะครับดีไซน์เขาคิดว่าน่าจะตอบโจทย์กับลูกค้าที่ชื่นชอบแนวนี้นะ เลือกกันเลยนะครับว่าจะเป็น Hamer หรือเป็น Armando นะนี่คือเซตของเขาดีไซน์เขามีไฟเบรกดวงที่3ให้ในตัวของ roll bar ด้านหลังจัดมาที่ ตัวของกันชนท้ายนั่นเองนะครับตัวนี้ตัว Cloud Series ของ Armando เหมือนกันนะครับ Armando Cloud Series ตัวกันชนท้ายของเขาก็แนวนี้มีตัวห่วงลากจูง2อันเซ็นเซอร์มีให้มีลากจูงด้านล่างนะครับมีลากจูงด้านบนนะมีให้4จุดมีตัวสปอตไลท์ไฟถอยนะครับไฟส่องป้ายทะเบียนตัวติดอุปกรณ์เสริมในเรื่องของปากนกแก้วนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้ในเรื่องของกันชนเหล็ก Armando ตัว Cloud Series นั่นเองฝากระโปรงท้ายของรุ่น 4x4 ในตัว Wildtrak ก็จะมีในเรื่องของระบบ เขาเรียกว่าช่วยผ่อนแรงนะครับการเปิดช่วยผ่อนแรง นะเขาเรียกว่า Easy Lift ผ่อนไป 77% ของตัวน้ำหนักมันจะมีเหล็กคานผ่อนน้ำหนักอยู่นะติดตั้งตรงนี้นะครับ นี่คือชัวร์ Easy Lift นี่มีคานผ่อนอยู่ นี่ตัวนี้นะครับยาวไปนี่คือการติดตั้งจากโรงงานนะตัวช่วยผ่อนแรงนั่นเองหรือ ลูกค้าอยากช่วยผ่อนแล้วเสร็จปุ๊บนะครับก็ใส่เป็นตัวโช้คฝากระโปรงหลังก็ได้นะครับติดตั้งเพิ่มตัวเปิดปิดก็มีติดเพิ่มได้เหมือนกันนะอันนี้แนะนำอีกอันนึงสำหรับอยากได้ตัวโช้คฝากระโปรงท้ายก็มีแล้ว มาไฟท้ายเป็น Full LED set แบบนี้นะครับครบเซตเลยไม่ใช่แค่ครึ่งเดียวถ้าเป็น 4x4 นะมันจะเป็นครบเซตไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอย LED หมดมาพร้อมระบบตัวนี้นะครับเรดาร์ ที่ใช้ในตัว Rear Cross Traffic Alert ก็คือตัวเตือนการชนนะครับขณะถอยออกจาก ซองจอดรถนั่นเองนะพี่ถอยมาปุ๊บลอยปล่อยไหลไหลไหลมีรถจอดฝั่งนึงนะตัวนี้มันก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเป็นเรดาร์ยิงไปพอมีรถเข้ามาในจุดที่เรามองไม่เห็นมันก็จะร้องเตือนปุ๊บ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 นะครับขึ้นที่ตัว หน้าปัดเรือนไมล์ด้านหน้าไม่ว่ารถจะมาจากฝั่งขวาหรือมาจากฝั่งซ้ายนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยนั่นเองนะในการใช้งานแบบถอยในจุดที่เราไม่เห็นนะครับระบบนี้ก็จะช่วยได้ในเรื่องของเซ็นเซอร์ที่มีให้ก็เตือนการชนนะจากด้านหลังแล้วก็มีระบบช่วยเบรกจากด้านหลังให้ด้วยนะครับแต่ความเร็วต้องไม่เกิน12 กิโลเมตรก็คือปล่อยไหลนั่นเองเผลอๆเม่อๆนะคุยโทรศัพท์ใส่เกียร์ถอยอยู่เราเม่ออยู่เงี้ยมันก็เตือนตึ๊ดๆถ้าเราไม่เบรกมันก็เบรกให้แต่มันจะเบรกแค่3วินะมันแค่เบรกจึ๊กนึงนะครับให้เราสะดุ้งให้เรามีสติแล้วก็มาเหยียบเบรกมันจะเบรกแค่3วินะถ้า3วิเราจึ้งนึงแล้วเรายังไม่เบรกมันไหลชนปึ้งเลยนะครับนี่คือระบบของเขา แล้วก็ เรื่องของภายในเนี่ยพาดูภายในในรุ่น Wildtrak นะครับ อันนี้อะไรมันได้เยอะหน่อย ดูแผงประตู แผงประตูเป็น หนังสีดำเดินด้ายส้มนะครับนี่คือแผงประตูของเขาแล้วก็จะมีในเรื่องของแอร์หลังด้วย อันนี้ของเยอะเลยนะ มีแอร์หลังมันจะมีจุดชาร์จอีกนะครับเป็นปลั๊กไฟบ้านเห็นไหมเอ่ย นี่มีปลั๊กไฟบ้านนะครับ400 วัตต์ปลั๊กไฟบ้านมี Type C มี Type A ให้ใช้เรียกว่าข้างหลังก็เป็นรถอเนกประสงค์แหละนะครับเป็นกระบะอเนกประสงค์ใครภายในเนี่ยมีความหรูหราเหมือนรถซีดานมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าดูด้านหน้ากัน ปุ๊บนะครับอันนี้ก็ตัวด้านหน้าของเขา กระจกเนี่ยปรับไฟฟ้าหมดเลย auto one touch down เนี่ยครึ่งหน้านะครับอันนี้ปรับกระจกข้างซ้ายขวากดไฟให้มันติดแล้วก็เลื่อนลูกศรเอานะครับวิธีปรับจะปรับขวากดขวาให้ขึ้นไฟแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลูกศรจะปรับซ้ายกดซ้ายให้ขึ้นไฟแบบนี้แล้วก็เลื่อนลูกศร ใช้เสร็จแล้วก็กดให้มันดับไปแบบนี้นะครับอันนี้พับกระจกอันนี้ล็อกตัวกระจก กระจกขึ้นลงนะครับล็อกไว้ไอตัวล็อกกระจกเนี่ยลูกค้าถามก็เยอะกดล็อกแล้วพี่ทำไมมันยังเคลื่อนได้คนขับยังสั่งได้เหมือนเดิมแต่คนนั่งข้างนั่งข้างหลังนั่งข้างหน้านะครับจะบังคับกระจกไม่ได้แล้วถ้าเรากดเปิดตัวนี้ไว้นะครับแต่ผู้ขับขี่ control ได้เหมือนเดิมนะอันนี้ปกติ แล้วก็ที่ล็อกประตูจะสัมพันธ์กับตัวเปิดฝาถังน้ำมันด้วยนะ มันเป็นล็อกไฟฟ้าไงเข้าปั๊มปุ๊บก็กดปลดล็อกประตูนะครับก็เติมน้ำมันปกติไป มาดู ระบบไฟ ที่เป็นออโต้นะครับตัวนี้ไม่ว่าเราจะบิดไม่ว่าก๊อฟจะบิดไปไหนเนี่ยปิดไฟไฟหรี่ไฟออโต้ไฟเปิดไฟหน้านะครับ มันออโต้คือเราตั้งไว้ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่พอเราสตาร์ทเครื่อง นะครับ เขินเลยเขินเลยเอาใหม่ นะครับดับไปแล้วมันต้องดับก่อนเมื่อกี้มัน on ระบบไฟอยู่นะครับ ดับเสร็จปุ๊บแบบนี้นะเมื่อกี้มันขึ้นปิดไฟอยู่นะก๊อฟสตาร์ทนะครับ นี่มันมาที่ออโต้แล้วนะครับทุกครั้งที่สตาร์ทรถจะมาอยู่ที่ออโต้ให้อัตโนมัติไอ้ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของเพิ่มความสว่างของตัวหน้าจอกลางนะครับแล้วก็หน้าจอ หน้าปัดเรือนไมล์นะมันจะลิงก์กันตัวนี้เพิ่มลบได้แล้วก็นี้เปิดไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับเป็นตัว control push start เนาะแล้วก็พวงมาลัย ปรับ4ทิศทางแล้วในปีนี้นะครับนี่1นะขึ้นลงแบบนี้นะครับยกขึ้นยกลงชอบแบบไหนก็ตั้งไว้นะครับแล้วก็ล็อกไปแบบนี้แล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับ8ทิศทางนั่นเองนะครับนี่ก็เดินหน้าถอยหลังให้คู่หน้านะครับแบบนี้อันนี้ก็ชอบนะสะดวกสบายดีแล้วก็มีตัวดันหลังด้วย ใช้มันจะเข้ากับหลังแต่ละคนมันแอนไม่เหมือนกันตัวนี้ก็ปรับให้มันเข้าจุดที่มัน support กับหลังเราเนี่ยมันจะทำให้พี่ขับรถต่างจังหวัดขับไกลๆแล้วมันไม่เมื่อยตัวเนี้ยดีใช้ดีนะครับฝึกใช้เนี่ยอันนี้ชอบตัวใหญ่อย่างก๊อฟก็ชอบมากให้แบบเนี้ยคู่หน้าเลยนะในปีนี้นะครับ พวงมาลัย power ไฟฟ้ามันเป็นแบบไหน power ไฟฟ้าคือมันเนี่ยมันเบา นิ้วเดียว นะครับบังคับได้ power ไฟฟ้ามันช่วยผ่อนแรงเวลาขับเร็วๆพวงมาลัยมันจะนิ่งนะเป็นแบรนด์เดียวเลย Ford ไทยตั้งแต่กระบะแคปตัว 600,000 น่ะตัว 600,000 ตัว 700,000 ได้พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วบังคับง่ายนะครับแล้วก็มีเรื่องของการแก้องศาล้อให้อัตโนมัติป้องกันการสะเทือนเวลาตกหลุมแรงๆพวงมาลัยไม่สะบัดมันมีตัวกันสะเทือนเข้าพวงมาลัยในตัวไฟฟ้านะครับตัวนี้ทำให้นะมีฟอร์ดที่จัดให้เต็มๆหน้าจอเป็นหน้าจอสีนะครับขนาด8นิ้วแบบนี้ ก็ดูอะไรได้บ้างดู trip A trip B นะครับดูเรื่องของ belt คาดไม่คาด ดูเรื่องของน้ำมันเครื่องรุ่นใหม่ฟอร์ดมันดูน้ำมันเครื่องได้นะคุณภาพของมันนะตัวนี้ 100% เปลี่ยนที่ 30% เนี่ยเริ่มเปลี่ยนได้แล้วถ้าตามเซตของตัววิศวกรเลยเนี่ยเขาตีไว้2ปีนะเปลี่ยนครั้งหนึ่งเลยนะถ้าตามน้ำมันเครื่องที่เขาเซตนะบ้านเราก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับ ก็สักดูสัก 30% น่ะก็เปลี่ยนอันนี้ในการแนะนำนะครับแต่ถ้าสเปคคู่มือเลยของมันนะมันให้เปลี่ยนที่ 5% นู่นพอขึ้น 5% ปุ๊บขับได้อีก800โลเพื่อเข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถ้าใครมั่นใจในวิศวกรก็ตามนั้นนะแต่บ้านเราส่วนใหญ่ติดไงมันเปลี่ยนทุกครั้งที่เช็คระยะมาตลอดพอทิ้งไว้นานๆก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับก็สัก 30% แล้วกันนะให้เปลี่ยนนะครับ Adaptive Cruise Control ตัวใหม่ เขาเรียกว่าตามรถคันหน้าเลยนะครับ ถึงจุดหยุดนิ่งปรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น Adaptive Cruise Control ได้ ตรงนี้นะครับ ปรับ Adaptive Cruise Control ปรับในเรื่องของระยะห่างจากรถคันหน้านะครับ ปรับตรงนี้นะครับปรับตรงนี้ระยะห่างรถคันหน้า แล้วก็ตัวนี้ตัว Lane Keeping นะครับ ตัวรักษารถที่อยู่ในเลน มีตัวจับทางชนบทด้วยนะครับ คันดินคันนาป่าอ้อยป่าหญ้าต่างๆ ก็นับเป็นเส้นถนนให้ แล้วก็มีตัว Auto Centering คือระบบควบคุมรถให้อยู่กลางเลน ใช้ Cruise Control เปิดตัวนี้เข้าคู่ไปด้วย เรียกว่ารถมันจะอยู่ตรงกลางรักษาระดับให้เลย แต่ก็มีข้อควรระวังถ้ามันเข้าทางโค้งเนี่ยต้องกด cancel มันนะ เพราะไม่งั้นมันไม่จับรถไง เดี๋ยวพี่ๆตามรถอยู่ วิ่งตามรถอยู่เงี้ยพอเจอทางโค้งรถมันเลี้ยวไปแล้ว เซ็นเซอร์มันเห็นว่าทางข้างหน้ามันโล่ง มันไม่เห็นว่าเป็นทางโค้งแล้วรถมันจะเร่งไปนะครับ อันนี้ก็มีความอันตรายแอบอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องระวังใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ให้เยอะเลย หน้าจอ 12 นิ้วตัวกลาง รองรับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย หน้าจอเป็น Touch Screen แบบ Capacitive นะครับ CPU ตัวใหม่นะแตะปุ๊บมาตั้งภาษาต่างๆ ตั้งเรื่องของการตั้งค่าตัวรถนะครับ คือตั้งง่ายๆในตัวหน้าจอกลางนะครับทำได้มีไฟ ambient ด้วย นะครับ เปิดไฟ ambient แบบนี้นะ สีเห็นไหม เนี่ยไฟ ambient ขึ้นแล้วนะครับ ไฟ ambient ขึ้นรอบ ครึ่งหน้าเนี่ยมันจะเป็นเส้นอยู่ แล้วก็มีส่องไฟตรงนี้นะครับมืดๆ ปกติถ้าไม่เปิดมันมืดนะ ตรงนี้ก็มีให้ ตัวนี้ก็เป็นที่ชาร์จ wireless นะครับ แล้วก็ตัวชาร์จ Type C Type A ก็อยู่เซตนี้นะ เล่นไฟ ambient เปิดปิดได้เลยแบบนี้ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed สามารถ ตั้งบวกลบเล่นหัวเกียร์ได้เนี่ยมันจะมีเกียร์ D มีเกียร์ M ให้นะครับ ก็ใช้ขึ้นเขาลงเขาก็ปรับได้เลย อยู่ตัว D ก็กดบวกลบได้นะ อยู่ตัว M ก็กดบวกลบได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเข้าเกียร์ M นะครับ นะตรงนี้ก็มีให้ใช้ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะ ปีนี้เบรกมือไฟฟ้า มีในเรื่องของการปรับโหมดการขับขี่ตัวนี้นะครับ ปีนี้ขับ 4 ของ Ford เป็น Part Time ก็คือเลือก 2 ได้เลือก 4 ความเร็วสูง 4 ความเร็วต่ำได้ไม่ได้เป็น Full Time เหมือนปีที่แล้ว แล้วก็มีการปรับโหมดการขับขี่อีก 6 โหมดนี่หมุนตรงนี้สำหรับลูกค้าที่ ไม่ถนัด พี่ก๊อฟปรับไม่เป็นเลยอะงงไปหมดเลยต้องมาขับ 4 แล้วช่วงไหนมันต้อง 4 ช่วงไหนมันต้อง2นะงงอ่ะเอานี้เลยโหมดนะครับบิด นี่มี normal นะครับมีประหยัด อ่ะมีลากพ่วงใช้ให้เข้ากับสถานการณ์อ่ะอันนี้ถนนลื่นถนนลื่นใช้อะไรฝนตก ถนนทรายเห็นไหมมันปรับเข้าขับ4 High ให้อัตโนมัตินะครับ นึกไม่ออกหมุนโหมดให้มันตรงพอ วันนี้ฉันไปลุยแล้ว นี่ครับมี mud เห็นไหมครับ mud and rust นี่มีเปลี่ยนโทนสีให้เรียบร้อย วันนี้จะไปออฟโรดออกทริปเข้าดินแบบนี้ก็กด mud มันก็กดขับ4ให้เลยนะครับ พร้อมกับใส่ diff lock ท้ายให้สำหรับทางโคลนก็ให้มันล้อมันหมุนไปเท่ากันนะครับ นึกไม่ออกปรับโหมดให้เนี่ยขับง่ายตายนะครับอ่ะโหมดสุดท้ายก็เป็นโหมดทรายเนี่ยหมุนตรงนี้นะครับ บิดไปบิดมาตรงนี้นี่เองนะครับ เรื่องโหมดการขับขี่ แบบนี้ง่ายเลยใช้ Wildtrak 4x4 นะครับคือง่ายมากๆในการขับขี่นึกไม่ออกหมุนโหมดจบนะการหมุนโหมดของเขาเนี่ยมันทำอะไรบ้างก็ไปคุมเรื่องของเครื่องยนต์การตอบสนองคันเร่งการตอบสนองเบรกการตอบสนองของพวงมาลัยไฟฟ้าให้มันเหมาะสมกับโหมดที่ลูกค้าเลือกนั่นเองนะครับ Wildtrak 4x4 เนี่ยสเปคเพียบอธิบายแอร์แบ็กอีก7ลูกความจริงจะเอาละเอียดกว่านี้เหนื่อยนี่เหนื่อยแล้วหอบแล้วนะครับราคา 1,314,000 บาทสเปคจัดเต็ม ล้นๆแบบนี้เลยแถมแต่งเท่แต่งหล่อนะครับอยากได้สนใจก็โทรหากอล์ฟตะวันนะเบอร์ 0986536464 ครับก็เป็นที่ปรึกษาการขายหรือว่าเซลล์นั่นเองนะครับอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ลูกค้าที่ดูรีวิว YouTube ของก๊อฟนะครับอยู่จังหวัดไหนก็ซื้อรถกับก๊อฟได้นะครับปรึกษาเรื่องของไฟแนนซ์ต่างๆหรือว่าชุดแต่งตกแต่งนะโทรมาคุยกันได้วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ